เมื่อวานก็มีดราม่าอย่างที่ทุกท่านเห็น แล้วก็มีการเคลียร์ ประเด็นความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ ความคลาดเคลื่อน นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับจนกระทั่งวันนี้ผมได้เปิดไปที่ Facebook ของ ท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์ก็แล้วกันใช้คำนี้ ก็ปรากฏว่าก็ได้มีการลบชื่อผมออกไปแล้ว จากข้อความในเพจ นะครับ แต่ก็มีหลาย ๆ ท่านอยากจะฝากบอกไปยังท่านอาจารย์ว่าให้ลบทิ้ง นะครับ ตรงนี้ก็คงมีใครบังคับใครไม่ได้นะครับ ก็สุดแล้วแต่ท่าน ลบไม่ลบ หรืออะไรไม่อะไรก็สุดแล้วแต่ท่านครับ นะครับ ผมพอใจในการที่ได้รับการชี้แจงในประเด็นความเป็นจริง นะครับ ส่วนตัว ท่านอาจารย์มองว่าการลงเพจหรือลงข้อความลงโพสต์แบบนั้นเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัวของอาจารย์ คนอื่นไม่ต้องมาเดือดร้อนทำนองว่า ทุกคนบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะไปเดือดร้อนถึงลุงพลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยว เพราะเป็นเพจเป็นโพสต์ของเขา นะครับ ก็สุดแล้วแต่ท่านจะคิด นะครับ แต่ถ้าถามผมผมลบ <laughs> ถ้าถามผมผมลบ คือถ้าโพสต์อะไรก็ตามมันลงแล้วมันมีกระแสเป็นลบ ผมจะลบทิ้ง นะครับ ผมจะไม่เก็บเอาไว้ นะครับ ผมจะไม่ดื้อดึง ผมจะไม่ ขืนนะครับ ในความคิดเห็นของคนส่วนมาก นะฮะแล้วก็ ในเมื่อร้อยละเกือบ 99 เนี่ยบอกว่าสิ่งที่ลงไปนั้นนะมันสร้างความขัดแย้ง ถึงแม้จะเป็นเพจส่วนตัวของท่านก็จริงนะครับ ในเมื่อท่านเองเป็นยูทูบเบอร์หนึ่งคนที่ มีการไลฟ์สด มีการ พูดคุยติดต่อนะครับกับผู้คนมากมายในโลกโซเชียล นะครับ ก็อยากให้ เราท่านนะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับ สิ่งใดที่ผมโพสต์ไปแล้วแล้วมันเสียหายผมก็จะรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษ หรือมีความจำเป็นต้องลบทิ้งก็ลบ แต่ถ้าหากท่านอาจารย์เห็นว่าสิ่งที่ลงไปแล้วนั้นไม่ได้มี ผลเสียหายต่อสังคมก็สุดแล้วแต่อาจารย์ นะครับ เมื่อวานนี้ทางคุณมาไกลหรือหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับโพสต์นี้ ออกมาชี้แจงกันอย่างอุตลุด นะครับ มีการปรับความเข้าใจกันซึ่งผมยินดีด้วย ขอบคุณ ป้าบุหลันนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นในโพสต์ของอาจารย์ในการ ชี้แจงแทนผมด้วย ผมได้อ่าน นะครับ ก็ขอบคุณป้าบุหลันด้วยแล้วกัน นะครับ นะฮะแล้วก็ ผมอยากจะฝากไปยังท่านอาจารย์นะครับ ว่าอาจารย์ครับ ผมเข้าใจว่าอาจารย์หวังดีต่อลุงพลน่ะผมเข้าใจนะครับ แต่ในการหวังดีตรงนั้นเนี่ยก็ต้องมีวิธีการนำเสนอที่แยบยลหรือรอบคอบกว่านี้นิดนึง ส่วนตัวผมเองที่ทำงานด้านคดีความเป็นทนายความเนี่ยผมก็จะทำอะไรแบบ ง่ายๆเรียบๆนะครับแล้วก็เงียบๆเท่าที่ผมจะทำเงียบเงียบได้นะครับแต่ไม่รู้จะหลบพ้นยูทูบเบอร์ไหมนะฮะ ที่อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ก็ ต่างคนต่างทำหน้าที่ครับอาจารย์ นะครับทุกคนเป็นห่วงคดีนี้ทุกคนห่วงใยลุงพล ทุกคนอยากให้ความจริงปรากฏทุกคนอยากให้การต่อสู้กระบวนการยุติธรรมมันเดินไปโดยความบริสุทธิ์ นะครับ มีหลายคนเป็นกองเชียร์ที่ถูกต้องมีหลายคนเป็นกองเชียร์ที่ไม่ถูกต้อง นะครับพี่มาไกลบอกว่ามีอยู่10 กว่าคนที่ไปยุยงส่งเสริมตรงนั้นผมก็ไม่อยากจะไปข้องเกี่ยว เป็นเรื่องของคุณมาไกล นะครับแต่ บทเรียนของคุณมาไกลจะเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผมเหมือนกัน ผมจะไม่อ่านข้อความที่ไม่ดีผมจะไม่ตอบ ข้อความที่ไม่ดี ผมจะ ไลฟ์สดหรือมีการทำคลิปวิดีโอในลักษณะที่เป็นการ พูด ในแนวความคิดของผมคอนเทนต์ของผม จุดยืนของผม แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของหลักข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายที่ผมมี เพราะฉะนั้นแรงยุแรงส่งแรงเสริม ผมจะไม่ค่อยอยากจะไปตอบ ในการไลฟ์สดนั้น นะครับผมอยากจะฝากไปยังยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับให้เอาเรื่องของพี่มาไกลกับคุณธนัน นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ผมรู้จักอย่างดีด้วยนะครับเคยอยู่ด้วยกันในการทำงาน ปัจจุบันเป็นคนรู้จักกันไม่มีกลุ่มเกิมอะไรทั้งสิ้น วันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับคนที่จะหยิบยก นะครับเรื่องราวใดก็ตามไปลงโพสต์หรือไปไลฟ์สดต่อไปขยายความจะต้องตรวจสอบข้อมูล คุณจะต้องตรวจสอบข้อมูลกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งของนายกกับนายขอ คุณควรจะยกโทรศัพท์ไปถามนายกกับนายขอหรือมีการส่งข้อความไปถามนายกกับนายขอว่ามันจริงหรือไม่ โดยเฉพาะถ้ามีบุคคลที่สามอย่างเช่นนายคอเข้ามาคือตัวผมสมมตินายคอ ก็ต้องถามนายคอด้วยว่าเฮ้ยคุณพูดจริงหรือเปล่า วันนี้ คนที่ลงโพสต์คนที่พูดไปแล้วไม่จริง คุณ เป็นฝ่ายเสีย อาจจะไม่ได้เสียเงินเสียทองนะครับอาจจะเสียภาพลักษณ์อาจจะเสียภูมิ อาจจะเสียความน่าเชื่อถือ นะครับผมเข้าใจว่าท่านอาจารย์เองไม่ได้สนใจในเรื่องรายได้อะไรหรอกเพียงแต่อยากจะแสดงความคิดเห็นในฐานะนักวิชาการ แต่อย่างไรก็ตามก็ฝากท่านอาจารย์ ในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสนะครับท่านหนึ่งในวง กลุ่ม YouTube เนี่ย ขอให้ท่านได้โปรดตรวจสอบข้อมูลก่อนลง ผมยืนยันนะครับผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า7 วันก่อนผมก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องธนัน ผมไม่เคยคุยถึงเรื่องธนันมา หลายเดือนมากแล้วตั้งแต่มีปัญหาลุกลามมาหาผมเนี่ยบ้านผมไฟไหม้เนี่ยคือมีแต่กระสุนมาตกหลังคาบ้านผมร้อนอยู่ในบ้านผมเลย ผมได้เรียนรู้แล้วครับว่าโลกโซเชียล มันเป็นอะไรที่ เป็นเมืองมายา คุณอยากจะอยู่กับโลกมายาคุณก็อยู่ไป คุณอยากจะได้ความจริงอะไรจากผมคุณก็มาดูคลิปผม นะครับมาดูการไลฟ์สดของผม นะครับผมก็จะพยายามนำเรื่องราวที่เป็นความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นคดีที่เกี่ยวกับลุงพลมาเล่าให้ท่านฟังว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ลุงพลเป็นยังไง นะครับผมไปทำอะไรกกอกเท่าที่ผมจะพูดได้แล้วก็ มีเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องชี้แจงหน่อยหนึ่งเพราะพอดีน้องชิดเองอาจจะเข้าใจผิดในการที่ไปลงไลฟ์ ลงในไลฟ์สดใน YouTube ว่าทนายสมเกียรติพานักข่าวมาหาลุงพลนะครับจริงๆแล้ว น้องชิดน่าจะเข้าใจผิดผมไม่ได้พานักข่าวไปครับนักข่าวไปเองครับ เพียงแต่วันนั้นผมเดินทางขึ้นมาตามขึ้นมาเพราะว่าผมจะไปดูสถานที่เกิดเหตุอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคดีที่ผมดูแลชิดอาจจะแซวเล่น ก็ไม่มีอะไรผมก็รักไอ้ชิดมัน ไอ้ชิดมันก็เหมือนน้องนุ่ง นะครับเหมือนน้องนุ่งที่คุยกันได้ต่อโทรศัพท์โดยตรงถ้ามีอะไรไม่เข้าใจต่อกันโดยตรง ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนมีอะไรต่อมาโทรศัพท์โดยตรงมาหาทนายสมเกียรติมาถามโดยตรง สมเกียรติด่าชิดไหม พี่สมเกียรติด่าผมเหรอชิดต้องโทรศัพท์มาถามโดยตรง สมเกียรติไปตำหนินายไปด่านายโพธินายโพธิต้องโทรศัพท์มาถามสมเกียรติโดยตรง อย่าหลงเชื่อกระแสโซเชียล จนกระทั่งเราลืมสติ เดี๋ยวนี้ผมเรียนรู้ครับผมเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบทเรียนราคาแพงต่างๆที่ได้สอนให้ผมได้เรียนรู้ นะครับแล้วผมขอบคุณ ทั้งผู้ประสงค์ดีผู้ไม่ประสงค์ดีคนรักคนไม่รัก คนที่เคยมีความขัดแย้งกันผมก็ ขอร้องแล้วกันขอยุติ นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนทนายน้องทนายหรือไม่ใช่ทนายก็ตาม ยุติต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วกัน เพื่อนๆน้องๆพี่ๆ